อ่ะสำหรับการสอบกอพอนะคะ โดยเฉพาะ part คณิตเนี่ย อันแรกที่เราจะเจอเลยคือเรื่องของอนุกรม อนุกรมคืออะไรคะ ดูลักษณะโจทย์ค่ะ ลักษณะโจทย์จะมีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ถามตัวถัดไป หรือบางครั้งอาจจะให้เรียงๆมาแล้วก็เว้นว่างไปสักตัวหนึ่งถูกไหมคะ แบบเนี้ยมันจะจัดอยู่ในเรื่องของอนุกรม จริงๆแล้ว อนุกรมมันคือการเรียงลำดับ ตึ๊ดๆๆๆไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ลำดับเนี้ยมันมี pattern คำว่ามี pattern คือมันสามารถคาดเดาตัวต่อไปได้ค่ะ อย่างเช่นเวลาพูดอ่ะถ้าเรานับเลขธรรมดา หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขต่อไปก็ต้องเป็นเลขเลขห้าถูกไหมคะ สอง สี่ หก แปด เลขต่อไปก็ต้องเป็นเลขสิบถูกไหมอ่ะ แบบเนี้ยมันคือการมี pattern การเดาได้ แต่เดาได้เนี่ยมันต้องเดาไปทางเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ มาบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เอ้ย หนูเดาเป็นเจ็ด มันไม่เข้าพวกก็ไม่ได้นะคะ การทำโจทย์พวกนี้คือจริงๆแล้วมันคือการเดาตัวต่อไป แต่มันเป็นการเดาตัวต่อไปแบบที่มีหลักการนิดนึง แล้วก็มี pattern มีรูปแบบของมันอยู่นะคะอ่ะแบบแรกเลยก็คืออนุกรมชุดเดียวนะคะ อนุกรมชุดเดียวคือยังไง คือทุกตัวเนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ ตอนที่เราดูอนุกรมมันจะมีอนุกรม เขาให้มาอย่างเงี้ย มันจะมีชุดเดียวสองชุดสามชุดอ่ะถ้าเป็นชุดเดียวนี่คือชุดเดียวเรียงกันทุกตัวสัมพันธ์กัน แต่บางครั้งถ้าเรามองแล้วมันไม่สัมพันธ์กันอ่ะ มันอาจจะกระโดดสัมพันธ์อย่างนี้ อันนี้สัมพันธ์กับแบบนี้ แบบนี้มันจะกลายเป็นอนุกรมสองชุดนั่นเองอ่ะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวสองชุดเราค่อยไปดูตอนที่เราทำสองชุดนะคะ เราดูที่อนุกรมชุดเดียวของเราก่อนอ่ะ อนุกรมชุดเดียวลองดูข้อแรกค่ะ ข้อแรกอันนี้เป็นเลขข้อนะคะ เลขข้อไม่เกี่ยวกันนะ มันเริ่มที่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเก้า เลขสิบสาม แล้วก็เลขสิบเจ็ด หลักการของการทำโจทย์อนุกรมทั้งหมดนะคะ เราจะดูอยู่ สองสาม อย่างค่ะ คือหนึ่งระยะห่าง สอง ดูว่าเฮ้ยมันถ้ามันห่างกันไม่เท่ากันเนี่ย มันอาจจะดูที่คูณ หรือว่ามันอาจจะห่างสองชั้นอะไรแบบนี้เนาะ หลักการทั้งหมดมันคือการ ค่อยๆดูรูปแบบแล้วก็เดาไปเรื่อยๆนะคะ แต่เดาไม่กี่ครั้งเจอแน่นอนอ่ะลองดูอันนี้ก่อน ทุกครั้งที่เจอโจทย์ อันแรกที่เรามองถ้าเลขมันไม่ห่างกันมากอย่างเงี้ยหนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม สิบเจ็ดไม่ห่างกันมากให้เราดูให้เราดูระยะห่างหรือดูว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเช่นหนึ่งไปห้านี้มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการบวกสี่ถูกไหมห้าไปเก้ามันเกิดจากการอะไรคะ บวกสี่เหมือนกันเอาพี่ เฮ้ยมันเริ่มเข้าล็อกแล้วเก้าไปสิบสามเกิดจากการบวกสี่เหมือนกันถูกไหม สิบสามไปสิบเจ็ดจะเกิดจากการบวกบวกสี่อ่าแบบนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า pattern ค่ะ มันทำอะไรตลอด มันบวกสี่ตลอด เพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันก็ต้อง บวกสี่เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย แล้วก็เอาสิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดบวกสี่ได้ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย แบบเนี้ย อันนี้คือรูปแบบแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวฝึกทำโจทย์กลุ่มนี้ค่ะ สักหลายๆข้อแล้วเราจะเจอ pattern ที่แบบมองปุ๊บจะเริ่มรู้แล้วอ่ะลองดูอันนี้ก่อน อันนี้เลขข้อไม่เกี่ยวนะคะสามไปห้ามันทำอะไรคะ บวกสองถูกไหมคะ เขียนไปก่อนไม่เป็นไรเราเราใช้ดินสอทดก็ได้เนาะแล้วก็ลบออกค่ะถ้ามันไม่ใช่เนาะ ห้าไปเจ็ดเกิดจากการบวกบวกสองเหมือนกันเฮ้ยเริ่มเข้าแก๊ปแล้วเจ็ดไปเก้าเกิดจากการบวกสองเก้าไปสิบเอ็ดเกิดจากบวกสองเหมือนกันค่ะพี่แสดงว่าเข้าแก๊ปไหมเข้าแก๊ปเข้าแก๊ปแบบนี้แสดงว่าตัวต่อไปเป็นไงคะบวกสองบวกสองบวกสองมันก็ต้อง บวกสองด้วยเนาะพอบวกสองก็เลยตอบเป็นสิบสามนั่นเองค่ะเสร็จแล้ว อ่ะข้อต่อไป ปึ๊บโอ้ พี่คะหนูไม่รู้ว่าสองไปเจ็ดทำอะไรเราก็ลองเดาอันอื่นก่อน เจ็ดไปสิบหกเราทำอะไรคะเจ็ดไปสิบหกถ้าเกิดว่าเราดูข้างนี้ดูไม่ออกให้เราดูมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเราจะดูข้างไหนก็ได้นะคะเจ็ดไปสิบหกหรือสิบหกไปเจ็ดแค่ขอว่าเวลาดูแล้วอ่ะให้ดูทิศทางเดียวกันก็พอเนาะ เจ็ดไปสิบหกมันบวกเก้าถูกไหมคะพี่ขอใช้ข้างล่างนะคะเจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหกไปยี่สิบห้ามันทำอะไรอ่ะบวกเก้าเหมือนกันปะสิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้าอ่ะเข้าแก๊ปแล้วจับบวกเก้าเลยพี่อย่าเพิ่งรีบนะคะถ้าเราเพิ่งหามาแค่สองท่อนมันยังไม่มีมันยังไม่มีท่อนหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบใส่นะมันจะต้องได้ เหมือนกันทั้งหมดก่อนถึงจะเอามาใส่ตัวที่เราเดาได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องไปเช็คก่อนว่าลบสองบวกเก้าเท่ากับเจ็ดจริงไหมคะ เวลาเจอเลขลบกับเลขบวกบวกกันทำไงคะก็ดูผลต่างถูกไหมสองกับเก้าได้ได้เจ็ดค่าบวกมากกว่าก็แสดงว่าบวกบวกเจ็ดจริงๆเนาะอ่าลบสองบวกเก้าได้ เจ็ดพอดีนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือการบวกเจ็ดซึ่งตรงนี้เป็นบวกเก้าเขียนผิดอ่ะ ตามนี้ถ้าเราได้สามล็อกแบบนี้คือทุกคู่แล้วอะเราถึงจะ เดาอันต่อไปได้ว่าอันนี้มันก็ต้องบวกเก้านั่นแหละ ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่นะคะ อ่ะคราวนี้เฮ้ย เลขทุกตัวติดลบหมดเลยแต่ต้องสนใจไหมไม่ต้องสนใจนะคะเราอยากหาแค่ความสัมพันธ์ของมันอย่างนี้อ่าเราอยากหาแค่ ไออันนี้มาอันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเอาไปเดาตัวนี้นะคะโอเคไหมอ่ะ คราวนี้เราก็เริ่มค่ะสิบลบสิบสี่กับลบสิบเอ็ดมันเกิดอะไรขึ้นคะ ลบสิบสี่ทำไงให้ได้ลบสิบเอ็ดคะ บวกเท่าไหร่ บวกสามนะคะ ทันไหม ถ้าไม่รู้ให้เราทำอย่างนี้ค่ะเอาลบสิบเอ็ดแล้วก็เราอยากรู้ว่ามันห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมเวลาหาระยะห่างเราจับมันทำอะไรจับมันลบถูกไหมคะลบกับลบสิบสี่อย่างนี้ค่ะก็กลายเป็นลบสิบเอ็ดบวกกับสิบสี่ก็ได้ไปเป็นบวกสามนั่นเองเนาะอ่ะพอได้บวกสามปุ๊บจบแหละแสดงว่าลบสิบเอ็ดเอ้ยลบสิบสี่มาลบสิบเอ็ดเนี่ยบวกสามต่อมาค่ะเราก็เช็คอีกลบสิบเอ็ดมาลบแปดเนี่ยมันต้องเกิดอะไรขึ้นคะ ถามก่อนว่าเลขมันมากขึ้นหรือน้อยลงคะ ลบสิบเอ็ดกับลบแปดเนี่ยเลขไหนมากกว่าลบแปดมากกว่าเนาะติดลบน้อยค่ายิ่งเยอะนะคะแสดงว่ามันต้องเกิดจากการบวกแน่ๆบวกด้วยเลขอะไรคะ บวกด้วยเลขบวกด้วยเลขสามเหมือนกันเนาะเพราะว่าลบแปดลบเก้าลบสิบลบสิบเอ็ดมันคือห่างไปสามอันนั่นเองอันนี้ล่ะลบห้าไปลบแปดก็เกิดจากการบวกสามเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราเดาได้เลยว่ามันต้องบวกสามแน่นอนคราวนี้เราก็เอาลบห้าบวกสามถูกไหมคะเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเอาผลเอาผลต่างได้สองแล้วตัวลบมากกว่าติดติดลบนะคะก็เลยได้ลบสองนั่นเอง อ่ะข้อที่ห้าของเรานะคะฟึบ ยังไงอะ เราก็ลองแบบบวกก่อนเหมือนเดิมนะคะอันนี้ไปอันนี้มันทำอะไรคะยี่สิบสามไปสามสิบบวกเท่าไหร่บวกเจ็ดเนาะบวกเจ็ดนะคะสามสิบไปสามสิบเจ็ดก็บวกเจ็ดนะคะแล้วอันนี้ก็บวก บวกเจ็ดเหมือนกันเลยพอบวกเจ็ดเหมือนกันปุ๊บตัวต่อไปเดาได้แล้วมันต้องบวกบวกเจ็ดนะคะสี่สิบสี่บวกเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดเนาะ ร้อยค่ะ อุ้ยตัวเลขมันเยอะอะพี่ ตัวเลขมันเยอะทำไงคะทำเหมือนกันเลยค่ะเราอยากรู้ก่อนว่าเจ็ดสิบเก้าไปเก้าร้อยเออร้อยเจ็ดสิบเก้าไปร้อยเก้าสิบเนี่ยมันเกิดจากการอะไรคะบวกหรือลบเอ่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแสดงว่าบวกเนาะบวกเท่าไหร่คะร้อยเก้าสิบลบกับหนึ่งเจ็ดเก้าถูกไหมคะถ้าเราอยากรู้ว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่เราก็จับลบกันเนาะจับลบกันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันคือการบวกด้วยบวกด้วยสิบเอ็ดค่ะ อันต่อมาค่ะร้อยเก้าสิบไปสองร้อยหนึ่งอันนี้ดูง่ายใช่ไหมมันก็บวกบวกสิบเอ็ดเหมือนกันเนาะเวลาลงท้ายด้วยศูนย์เราก็ดูง่ายนิดนึงอันนี้นะคะอันนี้มันก็บวกบวกสิบเอ็ดเหมือนกันค่ะแสดงว่าตัวต่อไปเดาได้เลยว่ามันต้องบวกบวกสิบเอ็ดด้วยสอง หนึ่ง สองบวกสิบเอ็ดได้สอง สองแล้วก็สามนั่นเองเนาะอ่ะ อุ๊ย ข้อนี้ ทำไงดีคะ มันมีเศษส่วนผสมกับตัวเลขอะ เวลาเป็นอย่างเงี้ยให้เราเลือกสักทางหนึ่งค่ะว่าเราอยากได้เศษส่วนหรืออยากได้ตัวเลขนะคะถ้าอยากได้ตัวเลขมันเป็นหารสอนหารออกมาเป็นทศนิยมก็ได้ถ้าอยากได้เศษส่วนก็แปลงไอ้ตัวนี้ให้มันเป็นเศษส่วนเสียค่ะ อ่ะอ่ะสมมุติว่าอันนี้พี่อยากได้เศษส่วนก่อนแล้วกันเนาะสมมุติว่าเราอยากได้เศษส่วนนะคะยี่สิบเอ็ดมันก็คือยี่สิบสองส่วนสองนั่นเองนะคะเราก็คือคูณสองข้างบนหารสองข้างล่างก็กลายเป็นสามสิบสองส่วนสองเห็นไหม อ่ะพอมันมีส่วนสองเหมือนกันหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าไอ้ส่วนสองมันมีผลกับการบวกของเราไหม ไม่มีผลกับเราเลยแล้วก็ค้างไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องทำอะไรมันเลยเห็นไหมแล้วเราดูแค่ข้างบนค่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดมันคือเท่าไหร่คะ สิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดบวกเท่าไหร่คะ ตึดตึดตึดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกสี่นะคะ อ่า แต่บวกสี่เนี่ยระวังให้ดีนะ เราบวกเฉพาะด้านด้านบนนะคะ ขอเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ อ่า บวกสี่นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสองไปยี่สิบเจ็ดบวกเท่าไหร่คะ อ๋อ เมื่อกี้เขียนเลขผิดค่ะ สิบเจ็ดไปยี่สิบสองค่ะ บวกห้านะคะ ยี่สิบสองไปยี่สิบเจ็ดก็บวกห้านะคะ อันนี้ก็บวกบวกห้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันก็ต้องบวกบวกห้านะคะ สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด แต่อย่าลืมว่าข้างล่างมันต้องมี มันต้องมีส่วนสองมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องเหมือนเหมือนกันเนี่ย ไอตอนตอนที่เราคิดเราแค่ไม่เอามาคิดเฉยๆ แต่คำตอบเราต้องเอามาเอามาตอบนะคะ อันนี้คือถ้าเรามองเป็นเศษส่วนเนาะ แต่ถ้าหนูไม่ถนัดเศษส่วนล่ะคะ หนูก็คิดไงดีคะ ทำให้มันเป็นทศนิยม หรือทำให้มันเป็นตัวเลขธรรมดาค่ะ อันนี้เราก็หารสองก่อนค่ะ สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสอง แปด ใช่ไหมคะ สอง แปด สิบหก เหลือ แปดจุดห้า เนาะ แล้วก็เป็น สิบเอ็ด แล้วอันนี้ก็เป็น สิบสามจุดห้า นะคะ แล้วก็ สิบหก ใช่ไหม แล้วก็คำถามของเราเนาะ คราวนี้เราก็ดูค่ะ อันนี้มาอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ บวกเท่าไหร่คะ บวกด้วย สองจุดห้า ถูกไหมคะ แล้วก็ สิบเอ็ด ไป สิบสามจุดห้า มันก็บวกด้วย สองจุดห้า เหมือนกัน สิบสามจุดห้า ไป สิบหก มันก็บวกด้วย สองจุดห้า เหมือนกัน เห็นปะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันก็ต้องบวก สองจุดห้า ก็ได้เป็น สิบแปดจุดห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ซึ่ง สิบแปดจุดห้า กับ สามสิบเจ็ดส่วนสอง มันคือ มันก็คือเลขเดียวกันค่ะ ตอบอันไหนก็ได้ จริงๆขึ้นอยู่กับช้อยของเราด้วยเนาะว่าเขาให้รูปแบบไหนมา แต่ทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ ถ้ามันมีจำนวนเต็มกับเศษส่วนผสมกันอยู่ให้เราเลือกว่าเราอยากดูเป็นเศษส่วนแล้วทำส่วนข้างล่างให้เท่ากันให้หมดนะ หรืออยากดูเป็นทศนิยมก็ได้ โอเคปะ อ่ะ อันนี้เขาให้มาเป็นทศนิยมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดนะคะ เหมือนเดิมเลย เช็คจากอะไรก่อน เช็คจากระยะห่างก่อนค่ะ เจ็ดจุดหนึ่ง ไป อ่า ห้าจุดเจ็ด ไป เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ อยากรู้ว่ามันบวกเท่าไหร่ก็ต้องจับลบกันเนาะ เจ็ด ข้างบนหนึ่ง ยืมมาหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไปใส่ ใส่สี่นะคะ เหลือหก เหลือเป็น หนึ่งจุดสี่ เนาะ ยังไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะ แต่ต้องคิดไปก่อนละ อันนี้ก็เป็น แปดจุดห้า ลบด้วย เจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ แปดจุดห้า ลบ เจ็ดจุดหนึ่ง เหลือสี่ เหลือหนึ่ง อ่ะ แสดงว่าบวก หนึ่งจุดสี่ เหมือนกัน ถ้าอย่างนี้อ่ะ มีแนวโน้มและว่าจะใช่ เหลือแค่ต้องทำอะไร confirm อีก อีกหนึ่ง คู่แค่นี้เอง confirm คู่นี้จบปุ๊บ ได้เลยถูกไหมอ่ะ confirm นิดนึง เก้า แปดจุดห้า ไป เก้าจุดเก้า อ่ะจับลบกันค่ะเหลือสี่เหลือหนึ่งอันบวก หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันแบบนี้แสดงว่าตัวต่อไปก็ต้องบวก หนึ่งจุดสี่ ด้วยถูกไหมคะบวก หนึ่งจุดสี่ เอา เก้าจุดเก้า ค่ะบวกกับ หนึ่งจุดสี่ ค่ะเก้า บวกกันได้สามทดหนึ่งเป็น สิบเอ็ดใช่ไหมคะก็กลายเป็น สิบเอ็ดจุดสาม นั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้ว อ่ะข้อเก้าค่ะเราก็เริ่มวิธีเดิมเลยนะทุกครั้งนะคะเช็คระยะห่างก่อนค่ะห้าไปสามสิบเอ็ดได้หกถูกไหมคะบวกหกนั่นเองเนาะอันนี้สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดก็บวกหกอ่ะเริ่มได้แพทเทิร์นแล้วอันนี้ก็ควรจะเป็นเท่าไหร่คะ ควรจะบวกหกไหม ไม่รู้ก็ลบก่อนค่ะสี่สิบสามลบสามสิบเจ็ดค่ะเจ็ด แปด เก้า สี่สิบเอ็ด สอง สามเหลือหกถูกไหมคะเหลือหกก็แสดงว่าบวกหกนั่นเองอ่าบวกหกปุ๊บแสดงว่าตัวนี้ถ้าให้เดามันก็ต้องบวกหกนะคะแต่ระวังให้ดีนะอันนี้มันมีเลขสุดท้ายมาด้วยนะแสดงว่าเราต้องเช็คกี่กี่คู่คะเราต้องเช็คถึงสองคู่เลยนะถ้าเราจะบอกว่ามันบวกหกเหมือนกันเนี่ยเราต้องเช็คตรงนี้เพื่อให้ได้ตัวเลขมาได้ตัวเลขมาปุ๊บต้องไปเช็คด้วยนะว่าบวกอีกหกอ่ะยังถูกอยู่ไหมถ้ายังถูกอยู่ก็ตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าบวกไปแล้วไม่ได้ห้าสิบห้าก็แสดงว่าไม่ใช่นะคะอ่ะเราก็เริ่มด้วยสี่สิบสามบวกหกได้สี่สิบเก้านะคะแล้วสี่สิบเก้าบวกหกได้ห้าสิบห้าไหมได้พอดีเนาะก็แสดงว่าแบบเนี้ยตอบได้นะคะข้างหน้าสอดคล้องแล้วข้างหลังก็สอดคล้องด้วยเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะข้อที่สิบของเราตัวเลขเยอะมากแต่ต้องสนใจไหมคะไม่ต้องค่ะดูอันนี้ค่ะหกเจ็ดหกไปหกแปดห้าเราก็เริ่มด้วยหาก่อนว่ามันบวกไปเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ ได้เป็นเก้าศูนย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันคือการบวกเก้านะคะปึ๊บไปอย่างนี้มันคือเอาบวกเก้าไปเนาะคู่ต่อมาค่ะเป็นสองคู่นี้ก็คือหกเก้าสี่กับหกแปดห้านะคะบวกเท่าไหร่ ลบจับลบกันเหลือเก้าใช่ไหมคะก็แสดงว่าบวกเก้าเหมือนกันอ่ะถ้าบวกเก้าเหมือนกันเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาอาจจะบวกเก้าเพราะฉะนั้นเราเช็คเลย หกเก้าสี่บวกเก้าได้
เจ็ดร้อยสาม
จริงนะคะบวกเก้าฟึบอ่าบวกเก้าแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องบวกเก้าด้วยแล้วเราก็บวกเก้าค่ะบวกเก้าได้
เจ็ดร้อยสิบสอง
เรียบร้อยแล้วนะอ่ะข้อนี้ล่ะ อันนี้ เลขมันมากขึ้นหรือน้อยลงคะดูก่อนอย่างแรกเลยเลขมันน้อยลงสิบสี่ไปสิบเอ็ดมันน้อยลงเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นบวกหรือลบลบถูกไหมคะสิบสี่ลบอะไรได้ได้สิบเอ็ดคะมันห่างกันเท่าไหร่ห่างกันสามมันก็ลบสามนั่นเองเนาะสิบเอ็ดไปแปดอ่ะ สิบเอ็ดไปแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มันสามถูกไหมคะ ก็ห่างกันสามแล้วน้อยลงก็แสดงว่าลบสามเนาะ ห้ากับแปดห่างกันสามค่าน้อยลงก็แสดงว่าจับลบก็แสดงว่าลบสามแบบนี้เราก็เดาตัวต่อไปได้ตัวต่อไปของเราก็เลยกลายเป็นลบสามค่ะ ห้าลบสามเหลือสองนั่นเองค่ะไม่จำเป็นต้องบวกเสมอนะ เราดูแค่ว่าค่ามากขึ้นหรือน้อยลง ถ้าค่ามากขึ้นแสดงว่าเฮ้ยมันน่าจะบวก ถ้าค่าน้อยลงมันอาจจะเกิดจากการลบนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ค่ามากขึ้นหรือน้อยลงคะหกไปลบหนึ่งน้อยลงพี่น้อยลงแสดงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดจากการลบแน่ๆถูกไหมคะ แต่ลบเท่าไหร่ล่ะ อ่าหกลบอะไรได้ลบหนึ่งคะ หกลบอะไรได้ลบหนึ่งคะ ถ้าไม่รู้ก็เอาลบหนึ่งตั้งแล้วก็ลบกับหกถูกไหมคะ ลบหนึ่งลบหกอ่าเขียนอย่างนี้อาจจะงงแต่เขียนอย่างนี้ได้ค่ะ ลบหนึ่งลบหกมันคือลบกับลบเหมือนกัน เอาตัวเลขมารวมกันมันคือลบลบเจ็ดนั่นเองนะคะถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือเอาลบเอาหกไปลบเจ็ดนะคะ ตัวเดียวกันค่ะ ลบหนึ่งกับลบแปดห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเจ็ดเหมือนกันถูกไหมคะหนึ่งกับแปดเนี่ยหนึ่งลบหนึ่งกับลบแปดเนี่ยห่างกันเจ็ดพอห่างกันเจ็ดแล้วเลขมันน้อยลงด้วย เลขมันน้อยลงก็เลยกลายเป็นลบนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ห่างกันเจ็ดแล้วก็เลขน้อยลงก็แสดงว่าต้องจับมาจับมาลบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปมันก็ควรจะจับมาลบเจ็ดนั่นเองอะลบสิบห้าลบเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ลบเหมือนกันเอาเลขมารวมกันถูกไหมเอาเลขรวมกันค่ะสิบห้ากับเจ็ดรวมกันได้ยี่สิบสองแล้วทำไงคะใส่ลบด้วยเนาะตอบลบยี่สิบสองนั่นเอง อ่ะข้อนี้ค่ะข้อนี้เราก็มันน้อยลงนะคะเลขเนียนนี้ดูง่ายเนาะมันลบไปสิบนั่นเองนะคะแล้วสิบสามไปสามมันก็ลบสิบเหมือนกันอ่ะเหลือเช็คอันเดียวว่าสามไปลบเจ็ดเนี่ยลบสิบจริงไหมอ่ะถ้าจำไม่ได้นะคะศูนย์อยู่นี่ สามอยู่นี่ ลบเจ็ดอยู่นี่ถูกไหมคะเวลาเราดูระยะห่างเราก็ดูอย่างนี้ถูกไหม ลบเจ็ดมาถึงศูนย์มันเจ็ด อันนี้ไปถึงนี่เป็นสิบเห็นไหมคะเป็นสิบก็เอ้ยเป็นสาม เจ็ดกับสามรวมกันก็ได้สิบแสดงว่ามันห่างกันสิบจริงๆแต่ถ้าไม่มั่นใจทำไงคะดูระยะห่างของมันก็เอาลบเจ็ดแล้วก็ลบสามถูกไหมคะลบเจ็ดลบสามเอาเจ็ดกับสามรวมกันได้สิบแล้วใส่ลบนะคะแสดงว่ามันห่างกันสิบไปลบสิบก็เลยกลายเป็นลบสิบนั่นเองเห็นปะอันต่อมาเราก็เลยใส่เป็นตรงนี้ เราต่อมันก็ได้ลบสิบนะคะลบเจ็ดลบสิบได้เท่าไหร่คะลบเจ็ดลบสิบมันก็เลยกลายเป็นเอาเจ็ดกับสิบบวกกันได้สิบเจ็ดแล้วใส่ใส่ลบนะคะก็เลยได้ลบสิบเจ็ดนั่นเอง อ่ะข้อนี้นะคะมันเริ่มที่ห้าสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็ยี่สิบเจ็ดลบห้าลบสามสิบเจ็ดเลขน้อยน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นขั้นแรกเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะดูดูระยะห่างก่อนค่ะยี่สิบเจ็ดกับห้าสิบเก้าห่างกันเท่าไหร่คะอ่ะลองจับลบกันดูเนาะห้าสิบเก้ากับยี่สิบเจ็ดจับลบกันเหลือสองเหลือสามนะคะห่างกันทั้งหมดเป็นสามสิบสองแสดงว่าถ้ามันลบมันต้องลบไปสามสิบสองเลยนะอ่า ต่อมาค่ะยี่สิบเจ็ดกับลบห้าค่ะก็เอายี่สิบเจ็ดลบกับลบห้าใช่ไหมคะเขียนอย่างนี้งงเวลามีเครื่องหมายลบเราก็เอายี่สิบเจ็ดลบกับลบห้าอย่างนี้แทนนะคะอ่ะยี่สิบเจ็ดลบกับลบห้าก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ดบวกห้าถูกไหมคะลบเจอลบเป็นบวกยี่สิบเจ็ดบวกห้าได้สามสิบสองอ่ะแสดงว่าระยะห่างไอ้สองเลขนี้มันห่างกันสามสิบสองแล้วเลขมันมากขึ้นหรือน้อยลงคะน้อยลงแสดงว่าสิ่งที่เราทำคือจับข้างหน้ามาลบนะคะอันนี้ล่ะเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าห้าไปสามสิบเจ็ดมันห่างกันสามสิบสองแล้วเราก็ลบมันเพื่อให้ค่ามันน้อยลงนะคะสามสิบลบสามสิบเจ็ดมันน้อยกว่าลบห้านะคะเราก็เลยจับลบห้าลบสามสิบสองได้ลบสามสิบเจ็ดพอดีอ่ะอันต่อมาเราก็ต้องเป็นอะไรคะก็ต้องลบสามสิบสองเห็นไหมคะทุกอันมันลบสามสิบสองหมดเราก็ลบสามสิบสองเหมือนกันลบสามสิบเจ็ดลบสามสิบสองทำไงคะเราก็เขียนค่ะ อ่า เครื่องหมายเหมือนกันเอาตัวเลขมารวมกันก่อนนะคะได้เป็นหกสิบเก้าแล้วใส่ลบนั่นเองตัวนี้ก็เลยตอบลบหกสิบเก้านะคะ อ่ะข้อนี้ค่ะเลขดูเยอะแต่ทำเหมือนเดิมถูกไหมคะอย่างแรกดูตัวนี้ก่อน ข้างหลังน้อยอีกแล้วข้างหลังน้อยแสดงว่าเราจับมาลบนะคะคราวนี้เราดูก่อนว่ามันห่างกันเท่าไหร่จะได้รู้ว่ามันลบกันเท่าไหร่ใช่ไหมหาระยะห่างก็คือจับลบกันเนาะลบกันค่ะเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งนะคะอันนี้ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะซึ่งยังไม่รู้ว่าใช้อันนี้ได้ไหมต้องเช็คคู่ต่อไปก่อนถูกไหมคะเอาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบแปดค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหมือนกันแสดงว่าลบไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหมือนกันนะคะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อค่ะทำอีกคู่หนึ่งก่อนค่ะเอาแปดลบกับลบหนึ่งหนึ่งห้าสังเกตพี่ไม่เขียนแนวตั้งเพราะมันมีเครื่องหมายลบเจอลบนะคะมันจะได้ดูง่ายๆเนาะลบเจอลบเป็นบวกค่ะก็เลยกลายเป็นแปดบวกกับหนึ่งหนึ่งห้านะคะได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามถ้าน้อยลงแสดงว่าเราเอาแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามนั่นเองอันต่อมาค่ะปึ๊บมันก็ต้องเหมือนกันก็ต้องลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามนั่นเองแล้วตัวเลขมันต้องเป็นอะไรคะก็เอาลบหนึ่งหนึ่งห้าลบกับหนึ่งสองสามใช่ปะลบเหมือนกันเอาเลขมารวมกันค่ะได้แปดได้สามได้สองแล้วใส่ลบนั่นเองนะคะเสร็จแล้ว อ่ะอันนี้จะเป็นโจทย์อีกกลุ่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราดูที่คลิปต่อไปแล้วกันเนาะคลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย